คือระย้าของเรานะครับทุกๆอย่างวัตถุดิบทุกอย่างคัดสรรโดยคุณป้านะครับไม่ว่าเนื้อปูจะเป็นก้อนโตๆนะครับคุณป้าจะคัดเกรด เอ ทั้งหมดนะครับเนื้อหมูจะสดใหม่ทุกเมนูผ่านการคิดการทำซึ่งประสบการณ์ของคุณป้าสามารถรับประกันได้เลยว่า อาหารของร้านระย้า อร่อยจริงๆครับ สวัสดีครับผมผมชื่อลิเป็นผู้จัดการร้านระย้านะครับร้านระย้าเราเปิดมาได้ประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารดั้งเดิมของภูเก็ตนะครับซึ่งคุณป้ากุหลาบ เป็นเจ้าของสูตรอาหาร เมื่อก่อนคุณป้ากุหลาบเป็นพนักงานแบงค์นะครับคุณป้าเป็นคนชอบทำอาหารมากๆก็เลยทำอาหารให้เพื่อนๆที่เป็นพนักงานแบงค์ด้วยกันทานนะครับเพื่อนบอกว่าอร่อยก็เลยบอกป้าถ้าอย่างเงี้ยเปิดร้านอาหารขายซะดีกว่าก็ป้าใช้เวลาประมาณหนึ่งปีคิดไตร่ตรองนะครับก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตั้งแต่นั้นร้านระย้าก็เริ่มติดตลาดมาเรื่อยๆนะครับคำว่าระย้านะครับเนื่องจากคุณป้าเป็นคนค่อนข้างเชื่อเกี่ยวกับโชคลางแล้วก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งบอกคุณป้าว่าตั้งชื่อนี้จะทำให้รุ่งเรืองคุณป้าก็เลยตัดสินใจมาใช้เป็นชื่อร้านระย้าก็ทำให้ประสบความสำเร็จเนื่องจากตัวตึกของทางร้านนะครับเป็นตึกเก่าของภูเก็ตซึ่งมีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีละการตกแต่งในร้านตกแต่งแบบบ้านโบราณของภูเก็ตให้โล่งโปร่งสบายนั่งได้สะดวกสบายนะครับร้านระย้าของเรานะครับขึ้นชื่อเป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะครับคือระย้าของเรานะครับวัตถุดิบทุกอย่างสังเกตได้ไม่ว่าเนื้อปูจะเป็นก้อนโตๆนะครับคุณป้าจะคัดเกรด เอ ทั้งหมดนะครับเนื้อหมูจะสดใหม่ทุกๆอย่างจะผ่านการคัดโดย คุณป้ามาเองตลอดเลยนะครับไม่ว่าสตอคุณป้าก็ปอกเองแกะเองตลอดนะครับทุกๆอย่างวัตถุดิบทุกอย่างคัดสรรโดยคุณป้านะครับทุกเมนู อาหารแต่ละจานนะครับผ่านการคิดการทำและชิมโดยคุณป้าทุกจานนะครับซึ่งประสบการณ์ของคุณป้าสามารถรับประกันได้เลยว่า อาหารของร้านระย้า อร่อยจริงๆครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยมาร้านระย้านะครับผมแนะนำสี่จานที่ต้องสั่งจริงๆนะครับจานแรกเป็นแกงปูใบชะพลูนะครับซึ่งเราเสิร์ฟกับเส้นหมี่ท่านจะได้รับรสชาติของเนื้อปูนะครับซึ่งเนื้อปูเป็นก้อนให้ท่านเห็นจะๆเลยนะครับเนื้อแน่นมากนะครับสดใหม่นะครับจานต่อไปหมูฮ้องซึ่งขึ้นชื่อมากของทางร้านเหมือนกันนะครับเราใช้เวลาเคี่ยวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ รสชาติต่างๆซึมเข้าไปในเนื้อหมูเยอะที่สุดนะครับรสชาติกลมๆนะครับจานถัดไปนะครับขาดไม่ได้เหมือนกันสตอผัดกะปิกุ้งป้าจะไม่ใช้กุ้งเลี้ยงเลยนะครับจากฟาร์มไม่มีครับซึ่งอาหารอะไรที่มันมาจากธรรมชาติมันจะดีกว่าสตอทุกเม็ดผ่านการแกะโดยคุณป้ากุหลาบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้น้ำพริกกุ้งเสียบครับกุ้งตัวโตๆกรอบๆนะครับเปรี้ยวนิดเค็มหน่อยรสชาติกลมๆเสิร์ฟกับผักสดพื้นเมืองต้องมาลองดูนะครับ สำหรับร้านระย้าของเรานะครับได้มีโอกาสรับใช้นะครับไม่ว่าราชวงศ์จากต่างประเทศจากสวีเดนนะครับก็เคยเสด็จมาที่นี่และก็ของประชาชนชาวไทยก็เคยเสด็จมาที่นี่หลายๆท่านนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ของทางร้านก็เป็นลูกค้าต่างจังหวัดเขาก็จะมาทานอยากมาลิ้มลองรสชาติอาหารของภูเก็ตใครไม่เคยมาก็มาลองซะนะครับร้านระย้าของเราอยู่ที่ถนนดีบุกตัดใหม่นะครับเราเปิดร้านตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครัวปิด สามทุ่มครึ่งครับเปิดทุกวันไม่ปิดนะครับและสามารถสั่ง Delivery ได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับมาภูเก็ตต้องมาระย้านะครับก็ฝากทุกๆท่านมาชิมมาชมบรรยากาศร้านนะครับ ขอบคุณมากครับ